บทที่ สี่ สูตรลับของเจ้ามือที่ไม่เคยแพ้ เจ้ามือไม่เคยต้องเดา เขาเพียงแค่ควบคุมกติกาให้ตัวเองชนะในระยะยาว เคล็ดลับข้อแรก House Edge ความได้เปรียบที่มองไม่เห็น ในทุกบ่อนการพนันเจ้าบ้านหรือเจ้ามือ มีสิ่งที่เรียกว่า House Edge หรือค่าความได้เปรียบของบ่อน ตัวอย่างเช่นเกมรูเล็ตโอกาสแทงเลขถูกเท่ากับ หนึ่ง ใน สามสิบเจ็ด แต่จ่ายเงินแค่ สามสิบห้า เท่า นั่นก็คือ House Edge เท่ากับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในเกม Slot Machine อัตราจ่ายต่ำกว่าความเป็นไปได้จริง House Edge อยู่ที่ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่านั้น หมายความว่าในระยะยาวนักพนันทุกคนเสียไม่เว้นแต่คนเก่ง ในตลาดหุ้น House Edge คืออะไร ในตลาดหุ้นไม่มีใครมากำหนดกติกาให้คุณแพ้ แต่ในธรรมชาติของตลาดเอง คือเกมที่ผันผวน ไม่แน่นอน และจิตวิทยาสูง ถ้าคุณไม่มีระบบที่ให้ความได้เปรียบ คุณกลายเป็นเหยื่อของตลาดทันที House Edge ของเทรดเดอร์จึงเทียบได้กับ หนึ่ง. Expectancy ที่เป็นบวก สอง. Risk to reward ที่ได้เปรียบ สาม. ระบบที่ผ่านการ backtest แล้วว่าอยู่รอด เคล็ดลับข้อ สอง Risk to reward วางกับดักให้คุ้ม เจ้ามือไม่เคยสนใจว่าจะชนะทุกครั้ง แต่เขาจะตั้งรางวัลให้ต่ำกว่าความเสี่ยงของผู้เล่นเสมอ ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณแทง ร้อย บาท มีโอกาสชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าชนะได้คืนแค่ เก้าสิบ บาท นั่นก็คือเจ้ามือไม่ต้องชนะบ่อย แค่ให้คนเล่นนานพอก็กำไร ในตลาดหุ้น ถ้าคุณเข้าเทรดด้วยโอกาสชนะน้อย แต่กำไรเยอะ คุณกำลังสร้างกับดักแบบเดียวกับเจ้ามือ เช่น win rate สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ reward to risk เท่ากับ สี่ ต่อ หนึ่ง นั่นก็คือคุณแพ้ เจ็ด ครั้ง expectancy ลบ หนึ่ง R คูณ เจ็ด เท่ากับลบ เจ็ด R แต่ชนะ สาม ครั้ง expectancy บวก สี่ R คูณ สาม เท่ากับบวก สิบสอง R นั่นก็คือยังได้กำไรรวมเป็นบวก ห้า R เคล็ดลับข้อ สาม Money Management เกมแห่งการอยู่รอด เจ้ามือไม่เคย all in เขามีขนาดเงินที่ปลอดภัย วางแผนมาแล้วว่า ถ้าแพ้ ห้า ตาติดจะเสียกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคนเล่นได้แจ็คพอตจะรับมือไหวไหม ในทาง trading เทรดเดอร์ที่อยู่รอดมักมีวิธีบริหารเงินดังนี้ กลยุทธ์ รายละเอียด หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ risk per trade เสี่ยงไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตต่อไม้ Fix fractional ใช้เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตคำนวณ position size Equity curve control ลดขนาดเทรดเมื่อพอร์ต drawdown พวกเขาไม่เทรดแบบยิงให้แม่น แต่เทรดแบบอยู่ได้นานพอจนค่าเฉลี่ยทำงาน เคล็ดลับข้อ สี่ ระบบที่ไม่มีอารมณ์ เจ้ามือไม่มีหัวใจ เขาไม่โมโห เวลาคนเล่นได้ เพราะเขารู้ว่าระบบจะพาเขาชนะในระยะยาว เทรดเดอร์ที่มีระบบจะเหมือนเจ้ามือ เทรดตามสัญญาณ ไม่ด่วนเปลี่ยนกลยุทธ์ ไม่เล่นสวนระบบเพราะความรู้สึก มีวินัยแม้ระบบจะขาดทุนช่วงสั้นๆ ความนิ่งคืออาวุธของเจ้ามือ และควรเป็นของคุณด้วย เจ้ามือที่ดีไม่ได้ชนะเพราะโชค แต่ชนะเพราะระบบ ถ้าคุณอยากยืนฝั่งเดียวกับเจ้ามือในตลาดหุ้น คุณต้องมี หนึ่ง expectancy เป็นบวก สอง risk to reward ที่ชัดเจน สาม การบริหารเงินที่แม่นยำ สี่ ระบบที่ไม่ใช้อารมณ์ตัดสิน